ตาลก้อนพ่อวาน งามๆเลยนี่ที่เด็ดเลยนี่ผุ่นลูกเดียมยุบยุบ ลูกเดียมยุบยุบเลยสีมุมมักตาลแม่สดแห้งเพิ่งได้ลูกตัวเดียว แม่ลูกตัวเดียวเด้อพี่น้องผุ่นลูกเพิ่นเดี๋ยวไปไล่มาก่อนเด้อ เดี๋ยวได้ลูกเพิ่นมาก่อนครับ ไปไปอีลาไป ไปนี่เด็ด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 สีมุมมักตาลเพิ่งได้ลูกลูกแรกครับลูกแรก คมนี่เปิดไว้ครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยแม่สูงเกือบร้อยสี่สิบ ลูกตัวแรกครับ ลูกช็อกโกแลตครับแต่ว่าออกไปทั้งแม่เด้อแต่ว่าได้ความหนาเลยครับ หนาแห้งครับหน้าตาว่ามันง้อผูแต่ว่าเป็นง้อแม่ครับนี่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยง้อลูกแรกอุ้ยสีมุมหมกตาลครับ เนื้อหนังดีครับหนังหนาเด้อโคมนี่ครับหนาเลี้ยงสุดๆเลย หน้าตาแม่ก็งามครับจมูกสีดำครับบ่ฉีกบ่แบงครับ หูดีครับหูดีดมฮอดกล้อง หูดีเชื่องดีเล็บงามมัดทั้งแม่ทั้งลูก นี่สองหมื่นเก้าห้าร้อยพี่ เปิดถึกๆครับเปิดราคาเบาๆให้คุณพ่อคุณแม่เอาไปเลี้ยงครับ ปกติหลักสามนี่ก็ได้ครับตัวนี้ครับแต่พอว่านมาเปิดเอาเส้าเก้าห้าร้อยพ่อ แบ่งปันให้พี่น้องไปเลี้ยงครับ เบิ้งท้ายครับดากต้นๆครับ ลูกดากต้นแห้งครับกล้ามเนื้อกล้ามดากทั้งแม่ทั้งลูก เส้าเก้าห้าร้อยครับงัว สีมุมมักตาลแม่ลูกชุดแรกครับนี่ นี่แม่ลูก ลูกตัวแรก เบิ่งไกลๆครับเนื้อหนังครับเนื้อหนังครับนมสีเต้าครับนมสีเต้า นี่เพศสีดำเด้อถ่ายแม่ก็ได้ เดี๋ยวไล่ลูกมาให้อีกครับ ไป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  ไป ไปโอ้ยลูกหนาแห้ง หนาปึด โคมนี่ก็บ่รอดครับนี่อยู่ได้บ่โดนเด้อโคมนี่ก็ได้ครับนี่ เบิ่งครับงัวคือกันแห้งครับเบิ่งดีๆเด้อนี่แม่ลูกสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย เบิ่งครับ กกหางลูกเบิ่งครับกกหางลูกพี่เบิ่งครับพี่ พี่เสาเก้าห้าร้อยครับชุดนี้ครับสีมุมตาลครับบ่ผิดหวังแน่นอน เอาเบิ่งชุดต่อไปเลยพ่อบ้านเดี๋ยวอีกชุดสุดท้ายครับ เดี๋ยวอีกชุดสุดท้ายครับ มันคือกันกับโคมกวนนะครับตัวนี้จะหลงกันเด้อโคมกวนน่ะบ่าวย่านไปส่งแล้ว แต่ว่างัวมันคล้ายๆกันครับสีเดียวกัน บ่าวย่านไปส่งแล้วขอนแก่นแล้ว เอาเบิ่งชุดที่ที่สามครับชุดที่สามเป็นแม่ลูกคือกันครับ แม่ลูกคือกันเด้อ โคมนี่กับบ่ งามบ่แพ้กันคือกันครับ โค้งสร้างใหญ่ โค้งสร้างใหญ่ ลูกหนาปึดเลย เปิดไว้สองหมื่นแปดครับ แม่สูงร้อยสี่สิบ ลูกใหญ่ลูกหนาครับตัวนี้ลูกใหญ่ลูกหนา ลูกห้าเดือนหกเดือนแล้วล่ะนี่ สองหมื่นแปดอ้าวโคมนี่แห้งถือครับพี่น้องครับ สองหมื่นแปดแม่สูงร้อยสี่สิบ ว่าลูกตัวที่สองยืนอยู่นี่แหละครับลูกสองยืนครับนี่เล็บงามเล็บงาม ถ่ายต้นต้นแม่อีกบ่โดนคงสิขึ้นครับ แต่เมื่อนี้อยากทำทาจังหน่อย อีกบ่โดนเด้อเดี๋ยวก็ขึ้นสองหมื่นแปดครับชุดนี้ นี่ เบิ่งครับสองหมื่นแปด สุดยอดสองหมื่นแปดเอานาเลี้ยงครับโคบนี่ ถือแข้ง ลูกตัวเมียย่างดีแม่โค้งสร้างใหญ่ อันนี้เป็นลูกตัวที่สองของเพิ่นครับ ลูกพ่อได้ละพ่อว่านขึ้นนาเถอะนี่คุณน่ะ โอ้ยลูกสติงเล่ตัวครับ นมซีเต่าครับแม่ เล็บงามครับเพศสีดำ โบกใหญ่ครับแม่โบกใหญ่ลำโตยาว สองหมื่นแปดเท่านั้น ชุดที่สามสองหมื่นแปด โอ้ใหญ่แห้งครับโคมนี่ครับ เทิงใหญ่ราคากระถือกน้ำ หู้กะหู้ หู้กะหู้บัดนี้อ้าวลูกให้ลูกเด็ดอีหลีครับ ให้ลูกบ่ขี้ลายครับแม่นี่ครับจมูกสีดำบ่สีบ่แวงครับหน้าตางามดี เขากอมดี ลูกสองยืนอยู่นี่เบิ้งครับกกหางลูกเบิ้งครับ สองหมื่นแปดเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้มีมาฝากสามชุดน้ำกันครับมีแตาที่เด็ดครับ บ่ผิดหวังครับของง่วงพ่อว่านครับ คัดสรรมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เรียกชมกันครับเมื่อนี้สามชุดน้ำกันครับ แต่ละชุดได้เสียทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อได้เสียทุกตัว บางหันรถเสียพึ่งมาส่ง นี่ได้เสียทุกตัวสุดยอด